สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกทุกท่านนะครับ บรรยากาศเที่ยงๆเลยพี่น้องนะครับ เที่ยงนี้พี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งงัวประกันทองกับบ่าวนัทครับพี่น้องนะครับตอนนี้ก็ มาเปิดราคางัวนะครับอยู่หน้าบ้านพี่จ่าครับอยู่ในตลาดงัวนะครับหน้าบ้านพี่จ่าเลยนะครับบ้านพี่จ่ากับตรงขามครับพี่น้องนะครับ มาอยู่กับบ่าวนัทนะครับเนาะ
ครับ
นะครับบ่าวนัทนำงัวจากบ้านนาเเต้ครับเพิ่นอยู่บ้านนาเเต้นะครับตำบลตำบลยังหน้าแต่
ตำบลนาแต่ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับนำงัวทองมาให้พี่น้องอ่าได้รับชมในสองตัวครับมาแบ่งปันสองตัวนะครับมาให้พี่จ่ารีวิวให้นะครับอยู่ในตลาดงัวเด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งงัวแต่ละตัวน้ำกันครับพี่น้องนะครับมีลักเจ็ดกับลักสี่ครับพี่น้องสองตัวมือนี้นะครับบรรยากาศเที่ยงๆกินข้าวเที่ยงหรือเปล่าครับ
ยังอยู่ครับ
ยังเนาะเอาทายแล้วจังกินพี่น้องเอาตัวใหญ่ก่อนพี่น้องใหญ่แห้งตัวนี้นะครับท้องกับเจ้าสติงเล่นะครับได้ห้าเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ห้าเดือนกว่าๆแล้วนะครับท้ายสูงเนี่ยบ่าวนัท
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบบวกลบนะครับเนาะ
ครับ
นะครับห้าเดือนครึ่งประกันทองเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไปเจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าครับพี่น้องโตใหญ่ๆเจ็ดหมื่นห้าพันต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับ
อ่าท้ายสูงร้อยห้าสิบบวกลบง้อลูกได้นะครับ
ว่าลูกสามครับ
ลูกที่สามในท้อง
ครับ
อ่าลูกสามในท้องครับท้องกับเจ้าสติงเล่ครับพี่น้องมีใบมีหลอดนะครับ วันที่ผสมนะครับวันที่สามสิบมีนาหกห้าครับกำหนดคลอดนะครับ เก้ามกราหกหกครับพี่น้องนะครับเดือนมกราครับ ใหญ่พี่น้องหนังหนาอ่างลึกง้อตัวนี้นะครับ เป็นปลามันลูกผสมเนาะ
แม่นครับ
แม่นบ่หูหูประมาณปาก ว่าเลยปาก
หูบ่ถึงครับ
นี่พี่น้องนะครับหนังหนาอ่างลึกง้อตัวใหญ่ร้อยห้าสิบบวกลบ นะครับบ่าวนัทห้องไว้เจ็ดสิบห้านะครับ ประกันทองเนาะบ่าวนัทเนาะ
ครับ
ตัวทองแล้วแม่นบ่
ตรวจแล้วครับ
อ่าตรวจแล้วนะครับตรวจแล้วประกันทองประกันค่าทุกค่าถอนนะครับเนาะ
ครับ
จักมือครับบ่าวนัท
สิบห้าวันครับ
อ่าสิบห้าวันพี่น้อง นะครับท่านใดอยากเบิ่งงัวตัวจริงกับอยู่บ้านนาเเต้เด้อพี่น้องตำบลนาเเต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้นะครับเพิ่นนำงัวมาให้พี่จ่ารีวิวให้อยู่หน้าบ้านพี่จ่านะครับเพราะว่าพี่จ่าบ่ได้ไป <laughs> มันไกล <laughs> มันงานหลายทางก็เลยเพิ่นก็เลยนำงัวมาพี่น้องนะครับบอกง่ายๆนี่แหละนะครับ อ่ะเบิ่งนะครับเพศเพิ่นสีดำนะครับ พ่วงหางดำอ้วนนะครับงัวตัวเนื้อหนังดี ท้องห้าเดือนแล้วห้าเดือนกว่าแล้ว
ครับ
นะครับห้องไว้เจ็ดหมื่นห้านะครับต่อรองไหนคือเก่านะครับส่งฟรีจักกิโลบ้านนัด
ส่งฟรีร้อยโลครับ
อ่ะร้อยกิโลครับเพิ่นส่งให้ฟรีพี่น้องนะครับบ่ต้องเสียค่ารถเพิ่มนะครับ ก็เคยเป็น lumpy skin ตะปีกายแม่นบ่
แม่นครับ
มีจุดนี้ครับชับนี่น้อยๆพี่น้องตะปีกายพุ่นละนิดเดียว
ครับ
อ่ะนมเพิ่นสีเต่าเนาะบ่าวนัทเนาะ
มีหาอยู่ครับ
มีติงทางหุ่นบ่
นี่
มีหาบ่
ครับ
อ๋อมีหาเต้าเอ้า นมหาเต้าพี่น้องนะครับนี่เด้อ น้ำลางลาบไปหอดนมนะครับกีบเล็บขอเท่า หาเต้าจังพ่อกินเนาะบ่าวนัทเนาะ
ครับ
<laughs> ก็ให้ลูกเลยตามปกติพี่น้องให้นมลูกตามที่ควันจับอยู่หมองนางทับนะครับ นี่พี่น้องจมูกเพิ่นสีดำนะครับบ่สีบ่แหวงเลยงอใหญ่ ขาขอบหูกระดำหลังหูดำนะครับติดโบดไหล ประกันขาทกขาถอนอ่ะเบิ่งอีกฝั่งหนึงบ่าวนัทจูงมาทางผมก็ได้ นะครับเบิ่งอีกฝั่งหนึงเพราะว่ามันแสงในทางเห็นนะพี่น้อง อ่ะหูครับ อ่ะเบิ่งทางยางนะครับพี่น้องบรรยากาศเที่ยงๆเลยโอ้พี่น้องหนังหนาอ่างลึกดีใหญ่อ่ะเบิ่งหน้าตรงเพิ่นพี่น้องบัดนี้นะครับนี่เด้อหน้าตาเพิ่นนะครับจมูกสีดำนะครับขอบหูดำใหญ่เด้อพี่น้องตัวนี้นะประกันทองห้าเดือนกว่าๆนะครับโทรมาเด้อพี่น้องเจ็ดสิบห้าเพิ่นห้องไว้ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องโทรมาต่อเอาครับกับบ่าวนัทครับพี่น้องเว้าง่ายเนาะบ่าวนัทเนาะบรรยากาศเที่ยงๆเลยพี่น้องนะครับหนังหนาอ่างลึกดีนะครับมีหาเต่าเนาะนมเพิ่นเป็นบ่
ครับ ครับ
เอาฟังสายก็มีติงติงหนึ่ง
แม่น
เอาหาเต่าก็อีกติงหนึ่งพี่น้องนะครับ
ติงบ่ใหญ่ดอก
ประกันทองประกันตำหนิค่าทุกค่าถอนสิบห้าวันหูดีเจ็ดสิบห้าประกันทองนะครับตัวแรกสนใจกระโทรมาหาบ่าวนัทครับพี่น้องทองกับเจ้าสติงเลยนะครับงัวตัวแรกต่อไปเบิ้งตัวที่สองราคาเบาๆครับบ่าวนัทไปเนี่ยต่อไปครับพี่น้องนะครับเบิ้งงัวทองนะครับเป็นตัวที่สองนะครับทองจักเดือนบ่าวนัทเลย
ตัวนี้ท้องห้าเดือนครับ
ห้าเดือนนะครับท้ายสูงเลยครับ
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบบวกลบนะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดสี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองพันครับพี่น้องสี่หมื่นสองนะครับต่อรองไหนได้พี่น้องเพิ่นห้องหามูลวะ
ครับ
แยกมูมาพี่น้องนะครับเป็นงัวไทยกลางพี่น้องอ้วนนะครับนี่พี่น้องอ่างลึกๆเลยนะครับสี่หมื่นสองทองห้าเดือนนี่ผสมตัวมา
ตัวนี้อันนั้นเพิ่นสมโตมาครับ
สมโตมานะครับสมโตมาสี่สิบสองนะครับประกันทองนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะงัวประกันทองพี่น้องผู้ใดมักโพนใหญ่ๆพี่น้องโอ้ยอ่างทองเนาะกลมอำลำเลย <laughs> อ่ะเพศแดงดำนะครับพ่วงหางดกสีดำครับพี่น้องนี่เด้อทองหาเดือนประกันทองนะครับถ่ายสูงร้อยสามสิบบวกลบนี่ครับพวงหางสีดำนะครับนมสีเต่าและบาวนัดเนาะ
ครับ
เป็นงัวตัวที่สองนะครับราคาเบาๆครับตัวนี้ห้องไปสี่สิบสองนะครับนมสีเต่านะครับกีบเล็บคอเท่าประกันคาทุกคาทอนสิบห้าวันเนาะ
ครับ
โอ้หนังหนาอ่างลึกดีงัวตัวนี้พี่น้องงัวไทยกลางนะครับลูกที่สามในท้องเนาะ
แม่นครับ
แมงวันคือไหล <laughs> เต็มหนาไปแมงวันเต็มหนาอยู่พี่น้องนะครับเอาเขาก็แต่งให้เรียบร้อยนะครับหูสั้นๆงัวไทยกลางจมูกพอฉีกพอแวงนะครับนี่พี่น้องสี่หมื่นสองราคาห้องส่งฟรีร้อยโลเลยบ่
ครับ
เอาผู้ใดมักงัวพุ่มๆพี่น้องนะครับงัวพุ่มๆงัวประกันทองนะครับฝันจับจูหมองนั่งทับนะครับบ่าวนัทเพิ่นเปิดแบ่งปันไว้สี่หมื่นสองต่อรองได้แมงวันกวนเพิ่นเซลนะ <laughs> นี่ครับอ่างทองเพิ่นเพศแดงดำนะครับมือนี้ก็มีฝากพี่น้องสองตัวครับกับบ่าวนัทพี่น้องสนใจตัวใดก็โทรมาต่อเอาพี่น้องโทรมาต่อเอานะครับทองห้าเดือนเนาะสมโตมานะครับตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศเที่ยงๆเลยพี่น้องนะครับ สี่หมื่นสองนะครับมือนี้กะ มีมาฝากพี่น้องสองตัวครับพี่น้องสองตัว นะครับกับไทยอยู่ อ่าในตลาดงัวเลยเนาะบ่าวนัทเนาะ
ครับ
ควายผู้ใดไล่หลายคน <laughs> ควายงามเขาเจ้าเอามาลาม <laughs> มือนี้ครับกับมีสองตัวครับตัวหนึ่งกับตัวใหญ่ครับพี่น้องห้องไว้เจ็ดหมื่นห้าส่วนหัวใหญ่นะครับกับงัวไทยกลางตัวกะสี่หมื่นสองพันครับท่านใดอ่าอยากเบิ่งตัวจริงกะไปเบิ่งอยู่บ้านนาแต้ตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะบ่าวนัทเนาะ
ครับ
นะครับอ่าเบอร์ไลน์หรือเบอร์ เฟซบุ๊ก มีบ่เพิ่มเติม
ศูนย์หกสามครับ
อ่า
ศูนย์สามสี่ ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ครับ
นี่คือเบอร์ add ไลน์บ่
ครับ
อ่ะเอาอีกรอบนึงครับ
ศูนย์หกสาม ศูนย์สามสี่ ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ครับ
ครับนี่เด้อครับ add ไลน์เบอร์เด้อพี่น้องเด้อท่านใดอยู่ต่างประเทศอยากซื้องัวนะครับมีมาฝากมาตอนพี่น้องสองตัวครับประกันทองทั้งสองตัวนะครับ อันนี้ก็ห้องห้ามูแล้วนะครับตัวสุดท้ายคือ สี่หมื่นสองพัน ราคาห้องยังต่อรองได้อีกนะครับส่งฟรีให้ไปเลยอีกหนึ่งร้อยกิโลนะครับ สำหรับคลิปนี้เที่ยงนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับกับบ่าวนัทก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ